ยามมื้อแลงเลิกงานแล้วก็ ออกมาเอ่อ สูดอากาศครับ เบิ่งหั้นเบิ่งนี่เบิ่ง ต้นไม้เบิ่งไร่เบิ่งนา ก็มีแต่ไร่แต่นานี่ล่ะให้เบิ่งครับ ที่ที่ถ่ายช่วงนี้ยังเป็นต้นฤดูฝนอยู่นะครับ ช่วงที่ ข้าวกำลังขึ้นใหม่ใหม่ ยังยังแล้งแล้งอยู่ครับช่วงนั้น นี่ครับดินยังแห้งๆน้ำในหลุมยัง ยังยังบ่เต็มฝั่งนะครับ ฝนถิ่มช่วงแหน่ นี่ครับน้ำยังขาดอยู่ดินยังขาวอยู่ ข้าวก็กำลังขึ้นครับกำลังต้องการน้ำช่วงนี้ แต่ฝนก็ ถิ่มช่วงไปโดนครับ อันนี้ก็เตาถ่าน ครับอันนี้คือคร่าวๆนะครับเดี๋ยว มีหยังอัปเดตเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่นะครับ บ้านนอกบ้านนาเนาะครับเนาะ